ชาวเน็ตเตือนแอฟ ทักษอรหลังออกมาเผยพฤติกรรมผู้ชายคนนี้ยังเป็นที่จับตาว่าคุณแม่คนสวยแอฟ ทักษอรความรักครั้งใหม่หนุ่มคนไหนจะสามารถชนะใจคุณแม่ได้ยิ่งปีนี้หมอช้างทศพรทักแรงดวงความรักราศีของแอฟ ทักษอรปังมากๆเตรียม grand opening ได้เลยแอฟ ทักษอรได้เผยว่าถามว่ามีดาราเด็กมาจีบไหมไม่มีใครมาจีบหรอกค่ะทุกคนก็คุยกันแต่คุณทิมพิธาจะโดนเยอะเพราะเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วค่ะเจอกันครั้งแรกตั้งแต่อายุ10กว่ามั้งคะถามว่าจะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่าเพื่อนไหมก็ไม่หรอกค่ะก็เป็นเพื่อนกันส่วนกับนักแสดงรุ่นน้องมาจีบไหมก็ไม่มีค่ะทุกคนคุยกันหมดแต่ถ้าเป็น FC ก็จะมีแอฟรู้สึกว่าก็มีคนกล้าคุยมากขึ้นมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอกแอฟหมายถึงว่าพอถึงจุดๆหนึ่งเราเปิดมากขึ้นอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับผู้ชายนะคะกับผู้หญิงก็ด้วยเหมือนกันสมมติเราได้ร่วมงานกับหลายช่องหลายคนเราก็เปิดกว้างมากขึ้นที่ผ่านมามดดำได้ถามแอฟ ทักษอรว่าน้องมีแฟนหรือเปล่าอะซึ่งทางด้านหนุ่มกรรชัยก็ได้บอกว่ามาถามเขาทำไมล่ะซึ่งมดดำก็ได้ตอบกลับมาว่ามีคนให้มาถามก่อนที่แอฟ ทักษอรจะถามกลับว่าใครให้มาถามคะคนนั้นหรือเปล่าคะซึ่งมดดำคชาภาก็ได้ตอบว่าคนนั้นพี่เจอแค่ห่างๆซึ่งแอฟ ทักษอรก็ได้ตอบกลับอีกว่าบอกเขานะคะว่าแบบไม่ว่างแล้วค่ะไม่ต้องรอค่ะซึ่งแม่ก็ออกมาชี้แจงอยู่เรื่อยๆว่าตนนั้นไม่ได้คุยกับใครตอนนี้โสด 100% แต่ล่าสุดจู่ๆก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งคอมเมนต์ใต้โพสต์อินสตาแกรมของแม่แอฟ ทักษอร @แอฟ_ทักษอร ที่บอกว่าแม่แอฟคะจากคบผู้ชายตีเมียจริงหรอคะเราไม่สบายใจเรารักแม่แอฟนะคะและเป็นห่วงน้องค่ะสันดานมันเปลี่ยนไม่ได้นะคะถ้าเขาคนนั้นใช้ชื่อแม่สร้างกระแสช่วยออกมาพูดด้วยนะคะรักนะคะต้องการให้แม่แอฟและน้องปีได้รักใหม่ที่ดีที่สุดในชีวิตค่ะงานนี้ชาวเน็ตหลายคนต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อว่าแม่แอฟเคยให้สัมภาษณ์ในรายการแฉเมื่อเดือนธันวาว่าไม่ได้คบคนนี้นะคะเพอเจอร์